5 ร้านเด็ด ของกินเล่นที่คนมาชินไซบาชิแล้วต้องกิน ไม่ดอสวัสดีค่ะ ตอนนี้พิมอยู่ที่ชินไซบาชินะ เวลาคนมาเที่ยวโอซาก้าหรือมาชินไซบาชิเนี่ยเมื่อพูดถึงของกินเล่นคนก็ต้องคิดถึงทาโกยากิใช่ไหม แต่วันนี้พิมมี 5 ร้านเด็ด ของกินเล่นที่คนมาชินไซบาชิแล้วต้องกินค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านซอฟต์ครีมที่ชื่อว่า Ujien นะเป็นร้านที่ พิมพ์มากินประจำค่ะรสนี้เป็นรสโฮจิจานะเขาก็จะมีโฮจิจาแล้วก็มัทฉะมี2รสค่ะแต่พิมอาจจะกินโฮจิจาเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบมัทฉะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครเป็นสายชอบมัทฉะนะร้านนี้ เรารู้ว่าคุณต้องชอบแน่นอนเลย อันนี้เป็นคุกกี้ ข้างในเป็นครีมมัทฉะนะคะร้านนี้ เขาก็จะมีช้อนมาให้ด้วย คือร้านนี้มันไม่หวานไปมันยังมีความขมของชาอยู่นะคะ อร่อยอ่ะ ร้านนี้นะดูง่ายๆคือจะอยู่ ตรงที่ช้อปปิ้งของชินไซบาชินะคะแล้วจะอยู่ข้างหลังห้างไดมารุแล้วก็ให้สังเกตร้านซามันท่าไว้นะก็จะอยู่ข้างๆกันเลย ไปกินกัน ร้าน Luke's Lobster นะคะ ก็เป็นร้านที่หลายๆคนจริงๆ ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นก็รู้จักแหละ แต่ว่าตรงที่นี่นะคะจะเป็นสาขาชินไซบาชิ แล้วก็ ข้างหน้านะคะ ตรงทางเข้าร้านตรงข้างๆร้านเนี่ยมันจะมีทางเข้ามา พอเราเดินเข้ามานิดนึงนะคะ ทางซ้ายมือก็จะมีเป็นเหมือนห้องเป็นห้องนี้นะ ก็คือเป็นที่ที่เราสามารถเข้ามานั่งทานได้ค่ะ หรือเข้ามานั่งพักได้นะ อันนี้เป็น เมนูประจำที่พิมพ์ทานนะคะ เป็นแซนด์วิช lobster นะ อันนี้เป็นแบบครึ่งหนึ่ง ความอร่อยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วอร่อย
これ来るのなん
อืม
大きいけどな。
อืม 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 คือขนมปังอร่อยมากอะของลูกอะ เดี๋ยว
うん。
lobster เขาก็รู้แล้ว lobster อร่อยเนาะ lobster มันก็แบบเนื้อแน่นมากอะทีเนี้ย ดี
有名やもんな、ここ。
อืม
人気やもん。
อืม อืมนุ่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 ม ร้านนี้นะคือเป็นร้านปูที่ใครก็ต้องรู้จักอยู่แล้วค่ะนิโดราคุนะคะ แต่ว่าร้านฮองเต็นเนี่ยก็จะมีปูย่างนะ ขายอยู่หน้าร้านด้วยนะ900 เยน ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
300。
มาเกือบ300มี2อัน ก็จะเห็นได้นะว่า อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสีข้างปูป่ะวะ แล้วก็อันนี้เป็นขาปูนะ นี่ อ่ะ ก้อนเลยอ่ะ
うん。
นี่
ど
หวานเจี๊ยบ
う？柔らかい。
เนื้อมัน ชุ่มมากเลยอ่ะ แล้วเนื้อเป็นก้อนๆเลยนะอร่อยอ่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน Kin no Torikara นะคะปกติเนี่ยในช่วงที่ไม่มีโคโรนาหรือโควิดเนี่ยคนก็จะต่อแถวกันเยอะแยะเลย
ใช่
และร้านนี้นะ ที่พิมพ์ชอบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีอันนี้ มันมีซอสให้เราเลือกใส่ได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็นี่ มีน้ำจิ้มไก่บ้านเราด้วย นี่
อ๋อ
แล้วคือเขาก็จะทอดให้เราสดๆใหม่ๆเลยนะ กินร้อนๆ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้
うん。食べやすいサイズや。
กรอบมาก
なあ。
อันนี้นะเป็น size single นะคะ size single มันก็270 เยน ก็ไม่ถึง90 บาท ก็ถือว่าเยอะอยู่นะอันเนี้ย
そうやな。
อะไรนะ
あの、みんながイメージしてる唐揚げっていう唐揚げじゃないやな、これ。焼き方がいいな。揚げ方がいいの。
ใช่ ก็มาถึงร้านสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าโกโกอิจิโฮไลค่ะ หรือว่าร้าน 551 นั่นเอง ร้านนี้นะไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นอาหารจีน แล้วของดังของขึ้นชื่อของเขาเลยก็คือซาลาเปานั่นเอง นะ แล้วก็ร้านนี้นะเป็นร้านที่เรียกว่าดังมาก แล้วเป็นร้านที่มีจุดเริ่มต้นมาจากโอซาก้านะคะ มีกิจการมาแล้วถึง 74 ปีเลยนะ ก็นานมากอะแล้วก็เป็นร้านที่ออกทีวีบ่อยมาก เขาดังเรื่องอะไรนะจูชี่ใช่ไหม
そ
เนื้อหมูในซาลาเปาเขาอะค่ะจะดังเรื่องความที่แบบมันชุ่มฉ่ำแล้วก็มีเนื้อเยอะๆ
う。
แล้วก็เนื้อหมูเยอะๆแล้วเขาแบบทำในร้านเลยนะ
そう。で、多いね。
มันก็จะแบบร้อนๆเลย
うん。
ไง
うん。うまっ。
ใช่ไหม อ่ะ
もうね。
อ๋อ โอเค
食べられへんやん。
ข้างในนะเขาก็จะมีแบบ เหมือนมีหัวหอมอยู่ด้วยนะ อร่อย
辛い。
เห็นไหม เพราะแป้งเขานุ่มมากเลยนะ
難波駅から歩いて5分。
ร้านนี้นะคะเดินมาจากสถานีนัมบะประมาณ5 นาทีนะไม่ไกลให้เรา สังเกตอะไรดีอ่ะ ดูรอบๆสังเกตรอบๆ แต่เดี๋ยวพิมจะปัก location ไว้ให้ทุกร้านเลยนะคะในตัวรายละเอียดนะใครอยากรู้ว่าร้านอยู่ไหนก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ หมดไปแล้วนะคะวันนี้สำหรับ5ร้านในย่านชินไซบาชิสำหรับของกินเล่นที่พิมพ์แนะนำว่ามาแล้วต้องมากินรอบหน้าใครมาโอซาก้ามาชินไซบาชิก็อย่าลืมไปลองทานกันนะแล้วอร่อยไม่อร่อยก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย มา